เอาละมาต่อเลย จากคลิปที่แล้ว อาหารก็คือให้กินแล้วจะแข็งแรงขึ้น นี่แข็งแรงขึ้นจริงๆด้วยยกไว ไหนเก็บจีดิ โอ้ โอ้โหแรง อ้าวเกลี้ยง ไหนเก็บไอ้นี่มาขึ้นมาด้วย ราคา140โอ้ภาพ จะหักไหมเอ่ย นี่ทำไมได้วะ ช่างเถอะ ไปแล้วกัน นี่ ได้เพชรมา เล็งภาพแบบเนี้ย มา เอาไปแล้ว โอ้ เมงไม่ได้อะ โถ่เว้ยทำไมทิ้งแม่งเลย ยากำจัดมก ยังเหรอ เดี๋ยว แปลก อ้าวได้เลยเว้ย โอ้โหกับ28 บาท เอาผ่านละ นี่ อีกอันหนึ่ง เก็บให้หมด แม่งทำไมราคาแม่งเกิน200หมดเลยวะ เอาอะคราวเนี้ยแหละ นี่ ทำมันก็กินผักขมกินแล้วมีแรง เคยดวงไหมสมัยเนี้ยป๊อปอายป๊อปอายไม่ใช่ป๊อปคอร์น กินผักขมแล้วแข็งแรง นี่เก็บมาให้เกลี้ยง เจ้ามกที่อะไรมันโอใหญ่เท่าคงเลย ไม่โดงเว้ย โอกาส แม่งไม่ได้ นี่ไง ไม่เอา ให้ช่วยใช่ไหม มึงได้กูไปช่วยมึงเอง รออยู่ตรงนั้นก่อนนะ ไม่โดงเลย มากูมาช่วยแล้ว ได้เพชรมา เป็นของรางวัล ไม่โดงเว้ย โอ้ โดงหมกรังแก หมวกแม่งตัวใหญ่เท่าคนเลย นี่ ได้เลยเว้ย พอดีเป๊ะ ไม่เอา อ้าวไปเก็บโดงอะไรวะเนี่ย นี่ ได้มากล่องอะ ไป แม่งฝางสุดท้ายแม่งเก็บยากเก็บเย็นจริงๆเลยเว้ย ต้องเก็บหมกให้หมดก่อนอะ ไม่งั้นแม่งฝังทางเกลี้ยง อ๋อโอกาสสุดท้ายแล้ว เอามานี่ ชั้นสอง อ๋อกระล็อก นี่ไง นี่ไง เล่นกระล็อกสักหน่อยสิ เล่นกระล็อกดีกว่าได้อังเยอะอีก โอ้ อ้าว โอ้แป๊บเดียวอังพุ่งเลยเว้ย ไปเก็บอังโน้ นี่ เย้โอ้โห คงเล่นกระล็อกมันรวยอย่างนี้เลยเหรอ ไม่โดนเว้ย มันได้อังมาโคตรเยอะ ถ้าจับไอ้นี่ได้แค่500ประกาศจับเหรอ อ่ะกูเอามาละด่านนี้มีให้จับไหม ได้อะไรได้อะไร โอเคได้ทอง ไอ้มกนี่มันก็เยอะจริงๆเลย ลองรอจังหวะอีกที งานเรียบร้อยเป็ดกลัวทีนี้ ทองจ่ายทอง ไม่โดนเว้ย นี่ไง อีกที นี่นี่นี่ งูเล็กหาที่ไม่มีโอกาสผ่านไม่ได้เนาะ กากเมื่อกี้รู้ไปกากจับแล้วไม่เห็นโผล่มาหัวมาเลย ดูต้องไปเก็บไอ้นั่นก่อน อาหาร เอานี้ไปก่อนทีนึง เอาได้ทองละ คราวเนี้ย ได้รู้เรื่องแน่ๆ โอ้โห ผมจะเก็บเงินได้ยกนี้ไม่ครึ่งเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนดวงก็จะได้หรอ มา เอาได้พอดีเว้ย ไม่เอาระเบิดแรง700มันขายราคาเกินตัว โหย เอาโดนมกอีกอะไรวะ เฮ้ย อ่ะ แม่งอยากได้ยาฆ่ามกจริงๆเลยเว้ย แต่ราคาแม่งแพงชิบหาย ไม่โกง อ้าวขอเก็บระเบิดเล่นก็แล้วกัน นี่ ขอบคุณแต่แจกระเบิดให้ เออดีจริงๆ เก็บระเบิดเล่นเลย ได้ไม่ต้องแปลกอัน ไม่โกงเว้ย เอ้ยไม่ได้ อ่ะ ปุ๊บเอามา50 บาทก็อย่างนี้ ไปชั้นสุดท้ายแล้วนะ มาเจอกัน จะได้จบวะที อู้เกฟเหรอ ให้ปลาเบิกได้ยิงมาโอเค นี่ไง800 มันไปปลายตรงนั้นวะ ถ้าเดาไม่ผิดรู้สึกด่านนี้ต้องใช้ระเบิดเยอะเลยดิ อ่ะเอาเบิกมาอันนึงก่อน จะได้อันเท่าไหร่นะ200ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่37โอ้โหกับ ไม่เอา มาเบิกแม่งค้าง800มาคราวเนี้ย ไม่โดนเว้ย นี่ไง ไอ้เนี่ย อ๋อเก็บระเบิดก็หน่อย แม่งอันมันก็เล็กเก็บยากชิบหาย ช่วยไม่ได้วะเอางี้มาก็200ก็ยังดี เฮ้ยกำจัดมกให้47 บาทเอง อย่างนี้มีมกหรือเปล่าไม่รู้ดูไว้ก่อน นี่มกอาย เอ้ยได้มาแล้วต่อไปก็เก็บระเบิด อ๋อนี่ขาดแคลนขาดแคลน ไม่เอา โอ้โห เอื้อไฟช็อต ร้องกลุ่มดวงใช่ไหม โอ้โดนอีกแล้ว เอ้า ไอ้ห่านี่ ไอ้ได้มาอันนึงละ อะไรวะ จะคุ้มไหมเนี่ย 200ก็ยังดี5 บาทไอ้กะ ใช้เวลายกงานอย่าให้เห็นนะกล่องบากอะ มึงอย่านะ177โอ้เชี่ยมันยกงานชิบหาย ไม่เอาไปต่อเลย ถึงเวลาฟาร์มอะ โอ้ไม่ทันเว้ย ถึงเวลาฟาร์มก็ที มันอยู่ไกลว่ะไม่เอาอะ นี่ขอระเบิดอะ เว้นภาพอ่ะ ฟึบเวเกอร์เอามาทำแปะอะไร แม่งเวลาหมดแล้ว อีก100เดียว โอ้โห ไอ้กักนี่ ไอ้กักนี่ ไอ้กักนี่มึงจะมาขโมยตังกู กูรู้ กูเคยเล่นมาก่อน โอ้โหให้ปีบาท นี่ไง โอ้โห ได้อีก100จบแล้วคือนะ ยูดิกอีก คุณทำมันได้
เออ
ฮะ
ต่อ โอ้โหเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
มีคอมโอ้โห
ทำไมอ่ะ
สงสัย อันนี้มันอะไรวะเนี่ยอันเนี้ย
ฮะช่องเสียบ USB ไง
แหมเดี๋ยวนี้เยอะนะเดี๋ยวนี้เยอะนะ
เยอะ ซื้อมาแต่งคอมมาเยอะแยะ เอาละดิเอง จบแล้ว ไหนเอาไข่ตู้เกฟ โอ้ที่หนึ่ง มันก็ง่ายอยู่ละ อันนี้หมวกอะไรวะ ขอดูอีกดิ ไม่เอาเลยเหรอ ไหนเอาตัวนี้ก็ แข่งกันใช่ไหม ความจริงก็มีกูเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ เป็นว่าวันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันในเกมต่อไป จะเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้